จ้าเอ เจอกับคุณครูอีกแล้วนะคะ คุณครูคนสวยคนเดิมเลยนะคะ คุณครูจะถามนักเรียนป หนึ่ง ตลอดเลย ใครสวยที่สุดในโรงเรียน แน่นอน แน่นอนตอบว่าคุณครูอะไรคะ คุณครูอะไรลูก คุณครูสุภาพักรักษาอะไรคะ รักษาอะไร คุณครูสุภาพักรักษาเงินนะคะ สวยที่สุดไหมคะป หนึ่ง แน่นอนต้องตอบคุณครูว่าคุณครูติ๊กสวยที่สุดในโรงเรียนแน่นอนเจอกับคุณครูอีกแล้วนะ เราจะมาเรียนวิชาภาษาไทยในหนังสือเล่มภาษาพาทีกันนะคะ เรื่องวันนี้เราจะมาเรียนบทที่สี่เรื่องตามหา นะคะ ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งโรงเรียนอนุบาลศรีสุดโทสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขตสามนะคะ นี่ไงนางสาวสุภาพักรักษาเงินนะคะ สวยที่สุดนะคะ เจอกันนะคะ ไปทีนี้เราจะเข้าเข้าเราก็จะเข้าสู่บทเรียนกันแล้วนะคะ เด็กๆ เตรียมหนังสือขึ้นมากันหรือยัง เตรียมหนังสือขึ้นมาได้เลยนะคะ คุณครูจะพานักเรียนไปแล้วค่ะ ไปเลยเข้าเรียนเลยนะคะ อ้าวเข้าสู่บทเรียน อ้าว ในบทนี้เขาจะให้เราฝึกทักษะอยู่สองทักษะ อะไรคุณครูคะทักษะคืออะไร ทักษะก็คือ เราสามารถอ่านได้ เขียนได้ นั่นเองนะคะเด็กๆ เราสามารถอ่านได้เขียนได้นั่นเองเกือบลืมใส่เลยนะคะลูกโอ้โหแต่ขนาดนี้เสียงครูยังดังเลยนะคะ ในบทนี้เขาจะมีให้เราทำอยู่สี่ สี่จุดประสงค์นะคะ ก็คือเขาอยากให้นักเรียนฝึกอ่านข้อที่หนึ่งฝึกอ่านพยัญชนะสระและเลขไทย อ่านแจกลูกสะกดคำนะคะ ข้อที่สองให้นักเรียนฝึกอ่านออกเสียง ฝึกอ่านออกเสียง นักเรียนต้องออกเสียงและทำคลิปส่งครูนะเด็กๆ ออกเสียงในอะไรคะ อ่านคล่องร้องเล่นให้เป็นจังหวะนะคะ ให้เป็นจังหวะ ต่อไปข้อที่สามฝึกคัดพยัญชนะสระเลขไทย เขาจะให้นักเรียนฝึกคัด สระนะคะ พยัญชนะเลขไทยนะคะ ในบทที่สี่นะคะคำที่อยู่ในบทที่สี่ลงไปในสมุดนั่นเอง นี่ทักษะการเขียนนะคะ นักเรียนจะได้มีอะไรคะกล้ามเนื้อนักเรียนจะได้แข็งแรงนะคะ ต่อไปข้อที่สี่นะคะ ข้อที่สี่ฝึกเขียนคำที่อ่านแจกรูปที่อ่านสะกดคำนะคะ ฝึกอ่านคำที่อ่านแจกรูปแล้วก็ที่อ่านสะกดคำ นะคะ นักเรียนลงในสมุดนั่นเองสองอันแรกนี้ต้องคลิปนะคะ ถ่ายคลิปส่งครูสองอันหลังนี้สามสี่นี้ต้องทำลงในสมุดนะคะ อ้าว นักเรียนขาในหน้านี้นักเรียนเห็นอะไรบ้าง ในหน้านี้นักเรียนเห็นอะไรบ้าง โอ้โหมีนกด้วยมีต้นไม้อะไรหมุนติ้วๆอ่ามีต้นไม้หมุนด้วยนะคะมีพระอาทิตย์เนี่ยเห็นไหมสองคนนี้เขาตั้งใจเรียน เขาก็ต้องเรียนที่บ้านแน่นอนเลยนะคะลักษณะนี้อยู่ที่โรงเรียนนอนเรียนไม่ได้นะคะก็เล่นไปด้วยเรียนไปด้วยนะคะลูกเราก็เดี๋ยวเราก็จะได้เจอกันแล้วอ้าว หยิบขึ้นมาหรือยังหนังสือ หยิบขึ้นมาเปิดไปเลยนะคะไปข้อที่หนึ่งเลยค่ะฝึกอ่านนะคะ อ่า ข้อที่หนึ่งอยู่หน้าไหนคะ อยู่หน้าที่สามสิบสี่ดูดวงอาทิตย์ค่ะสามสิบสี่นะคะเลขไทยนะคะเรามาดูค่ะคำแรกคืออะไรคะ เขาชี้ใส่ตรงไหน คอนะคะคออคอพยัญชนะคือคอควายประสมกับสระอ คอควายออกเสียงคอ คออคอพูดคออคอนะคะ ต่อไปนักเรียนขาดู รูปต่อไปรูปอะไรคะ มีกล่องแล้วก็มีริบบิ้นเขากำลังอะไรคะ ผูกนะคะผออูกอผูกผอพึ่งคือพยัญชนะเตตามด้วยสระผสมกับสระอะไรคะสระอู ตัวสะกดคือกอไก่ผออูกอผูกนะคะต่อไป อันนี้คืออะไรคะ บ้านแล้วก็ตรงเขาชี้มาก็คือลานบ้านเนาะแล้วเขาจะใช้คำนี้นะคะในการอ่านลออานอลานอ่านตามลออานอลานนะต่อไป ภาพที่สามภาพที่สี่นะคะก็คืออ้อย อ้อยนะคะพยัญชนะคือออ่างตามด้วยตัวสะกดคือออาสระอ นะคะ อ่าไม่ใช่สระออ่างนะคะพยัญชนะคือออ่างประสมกับสระอนะคะตัวสะกดคือยอยักษ์ออยออยอ่านตาม อ อยออยโทอ้อยอีกครั้ง อ อยออยโทอ้อยนะคะ อันนี้อะไรคะ ใครอ่านได้ อันนี้อะไรนะ คอ อันนี้ล่ะ ขออะไรขออูกออะไร ผูกนะคะอันนี้อะไรล่ะ ลออานอลออานอลานอันนี้ ออยออยอยโทอ้อยโอเคนะนักเรียนนักเรียนก็ฝึกอ่านนะคะแล้วก็ถ่ายคลิปส่งคุณครูมานะคะอ้าวคำต่อไปได้เลย คำต่อไปก็ยังอยู่หน้าสามสิบสี่เหมือนเดิมนะคะลูกอ้าวอันนี้เขาวิ่งหรือเดินคะถ้าวิ่งจะเป็นแบบนี้ ถ้าเดินเขาก็จะปล่อยแขนใช่ไหมลงด้านล่าง สระเออนะคะพยัญชนะคือดอเด็กสระเออเมื่อเจอตัวสะกดคือนอหนูออ่างจะหายไปเปลี่ยนรูปไปเป็นสระอีแทนอ่านอย่างนี้นะคะสะกดแบบนี้ดอเออนอเดินอีกครั้งดอเออนอเดินนะคะต่อไป เขาทำอะไรคะรูปภาพรูปนี้ มีอ่างแล้วก็มีน้ำแล้วเขาก็อะไรคะ เล่นใช่ไหมอ่าน่าจะเป็นคำว่าเล่นน้ำใครเคยเล่นบ้างคะ นักเรียนเคยเล่นกันไหมคะอ่าถ้าใครเคยเล่นนะคะก็จะรู้ ว่า <laughs> คุณครูต้องขออภัยด้วยนะคะเมื่อกี้คุณครูลืมเช็คไป คำว่าดอเออนอเดินขออนุญาตกลับมาใหม่นะ อ่าดอเออนอเดินนะคะดอเด็กคือพยัญชนะ สระเออเมื่อเจอตัวสะกดจะเปลี่ยนรูปไปเป็นสระอีนะคะเวลาสะกดสะกดดอเออนอเดินแบบนี้นะคะต่อไปอันนี้คือเล่นน้ำ ใช่ไหมคะ ใช่ มีสระอะไรบ้างคะสระเอกับสระอัมลอเอนอเลนเลนเอกเล่นนออัมนำนำโทน้ำอ่านว่าเล่นน้ำนะคะ อ้าวต่อไปคำต่อไปนะคะ รูปอะไรคะ ลูกศรชี้ไปตรงไหนคะเด็กๆไปตรงที่ลำธารนะคะลออัมลำทออารอทานสะกดใหม่ค่ะลออัมลำทออารอทานรอเรืออยู่ในแม่กลนะคะแม่กลจะมีอยู่กี่ตัวคะหนึ่งสองสามสี่มีอยู่หกตัวนะคะมีนอหนู ยอผู้หญิงนอเนนรอเรือลอลิงแล้วก็ลอจุฬานะคะอยู่ในแม่กลนั่นเองต่อไปเรามาดูรูปต่อไปนะคะอันนี้คือกระอะไรคะ กระดออึงอ ดึงนะคะกรออะกระอีกครั้งออกเสียงรอด้วย กรออะกระดออึงอดึงอ่านว่า กระดึงอ่านว่า กระดึงสะกดอีกครั้งกรออะกระดออึงอดึงกระดึงอ่ะดูรูปต่อไป เมื่อกี้กระดึงแล้ว อันนี้เหมือนกระดึงไหม ไม่เหมือน เหมือนกระพวนเนาะ อ่า แน่นอนเลยคำนี้น่าจะเป็นคำว่า กรออะกระพอรออัวนอ พวนนะคะ กระพรวนนะคะ สระอัวเมื่อเจอตัวสะกดไม้หันอากาศจะหายไปนะคะ สระอัวเมื่อเจอตัวสะกดไม้หันอากาศจะหายไปเป็นพยัญชนะลดรูปนะคะ อันนี้อ่านว่ากระพวนอีกครั้ง กระพวนนะคะ ไปหน้าต่อไปได้เลยค่ะเด็กๆ อ้าว รู้จักคำนำเรื่องยังอยู่ในหน้าที่ สามสิบสี่ นักเรียนเห็นคำนี้ไหม ทอทหารนะคะจะเป็นพยัญชนะ สระอีเป็นสระไม้เอกเป็นวรรณยุกต์นะคะ ทออี ที ทีเอกที่ อีกครั้ง ทออี ที ทีเอกที่นะคะคำต่อไป สระจะเป็นสีแดงๆใช่ไหม สระอะไรคะ อันนี้สระอะไรคะเด็กๆ สระแอะ ลอแอะและพูดสิคะ ลอแอะและนะคะ ต่อไป สระเป็นอะไรคะ สระอะไรคะนี่ ไม้หน้าสองตัว สระอะไรคะ สระแอ วรรณยุกต์คือไม้อะไรคะ ไม้เอก ตอแอ แต่แต่เอก แต่ อีกครั้ง ตอแอ แต่ แต่เอก แต่ นะคะ ต่อไป พยัญชนะคือตอเต่า สระคือสระอา ตัวสะกดคือมอม้า ตอ อา มอ ตาม สะกดค่ะ ตอ อามอ ตาม นะคะ ต่อไปคำต่อไปนะคะ หอ อายอ หาย อีกครั้ง หอ อายอ หาย นะคะ ต่อไป ดอ อะ งอ ดัง อีกครั้ง ดอ อะ งอ ดัง นะคะ ดูปาก ดูตา ดูหน้าคุณครูด้วยนะคะ เวลาครูสะกดนะคะ เพราะว่า ครูจะออกเอฟเฟกต์เยอะมากเลย ดอ อะ งอ ดัง นะคะ เด็กๆ โอเค อ่า ต่อไปคำต่อไปค่ะ อันนี้จะเป็นอนำยอนะคะ อยอ อู ยู ยู เอก อยู่ อนำยอเป็นอักษรนำนะคะ อยอ อู ยู ยู เอก อยู่นะคะ ต่อไป วอเอ เว ลออาลาอ่านว่าเวลาสะกดอีกครั้ง วอเอ เว ลออา ลาอ่านว่า เวลานะคะต่อไป ทออะนอทัน ทออะนอทัน ทออีทีอ่านว่าทันทีอ่านว่าทันทีนะคะคำต่อไป อ่า สระโอนะคะสระเอ ไม้อะไรคะวรรณยุกต์เป็นไม้ตรีนะคะตัวสะกดคือกอไก่นะคะพยัญชนะคือปอปลาอ่ะมาสะกดคำแรกกัน ปอโอกอ โปก โปกตีโป๊กอีกครั้งปอ โอ กอโปก โปกตีโป๊กนะคะต่อไปคำต่อไปปอ ออกเสียงปอปอ เอ กอเป ปอเอ กอเป เปกตีเป๊ก เปกตีเป๊กนะคะอ่านรวมกันสองคำนี้อ่านว่าโป๊กเป๊กพูดสิคะโป๊กเป๊กดูปากด้วยโป๊กเป๊กนะคะ โป๊กเป๊กอ่าคำสุดท้าย มีกรอนะคะกรอนี่นะคะ กรออุงอ กรุงกรอเป็นอักษรอะไรคะเป็นคำควบกล้ำไหมคะ กรอเป็นคำควบกล้ำไหม กรอเป็นคำควบกล้ำไหมคะกรออุงอกรุงกรุงจัตวา กรุงพูดสิคะกรออุงอ กรุงกรุงจัตวากรุงกรออีงอกริ่งกริงจัตวากริ่งกรออีงอกริ่งกริงจัตวากริ่งกรุงอะไรกรุงกริ่ง กรุงกริ่ง <laughs> กรุงกริ่งนะเด็กๆโอเค เรารู้จักคำนำเรื่องไปแล้วใช่ไหม ต่อไปเราก็สามารถอ่านเรื่องมันได้เพราะเราหัดสะกดเรียบร้อยแล้วต่อไป เปิดไปหน้าสามสิบห้า หน้าที่สามสิบห้านะคะเราอ่านได้เลยไม่ต้องสะกดอีกรอบ นะคะเพราะเราไปสะกดแล้วในตอนรู้จักคำนำเรื่องแล้วก็คำหลายๆคำเราก็เคยสะกดผ่านมาแล้วนะคะ โอเค เรามาอ่านเรื่องได้เลยอ่านตามคุณครูนะ คะ อันนี้ต้องอ่านแล้วก็ถ่ายคลิปส่งครูนะลูกย้ำอ่านถ่ายคลิปส่งครู ตามหาอีกครั้ง ตามหา ภูผา ภูผา หาอ้อย หาอ้อย ไปให้ ไปให้ ใบโบก ใบโบก ใบบัว ใบบัว เดี๋ยวนะคะคุณครูกลัวนักเรียนไม่เห็นหน้าคุณครูชัดๆขออนุญาตเพิ่มขึ้นไปอีกนิดนึงนะคะ โอเค มาแล้ว ต่อไปค่ะบรรทัดต่อไปนักเรียนเห็นไหมคะตอแอแต่แต่เอกแต่เมื่อกี้เราสะกดแล้วใช่ไหมเมื่อกี้เราสะกดแล้วต่อไปมาอ่านตามครูแต่ อีกครั้งแต่ ลูกช้าง ลูกช้างไม่อยู่ที่ลานไม่อยู่ที่ลานนะคะต่อไปบรรทัดต่อไปค่ะภูผา เดินหาลูกช้างอีกครั้งภูผา เดินหาลูกช้างต่อไปค่ะ ภูผาไปที่ลำธารภูผาไปที่ลำธาร ต่อไปค่ะใบโบกใบบัวเล่นน้ำอยู่นะคะนักเรียนเห็นไหมคะใบโบกกับใบบัวกำลังทำอะไรคะลูก กำลังเล่นน้ำอยู่ใช่ไหมคะเนี่ยตรงเนี้ยกำลังเล่นน้ำแล้วก็ใครเอาอ้อยมาภูผาแน่นอนเลยนะคะต่อไปค่ะดูหน้าต่อไปหน้าที่สามสิบหกใช่ไหมคะ หน้าที่สามสิบหก ตามหาเหมือนเดิมนะคะเปิดไปหน้าสามสิบหกเหมือนกันเลยนี่ภูผากำลังทำอะไรคะไหนเรามาอ่านเรื่องกันเลย ภูผา ผูกกระดึงที่คอใบโบกอีกครั้ง ภูผาผูกกระดึงที่คอใบโบกต่อไป ภูผา ผูกกระพวนเห็นไหมผูกกระพวนที่คอใบบัวเห็นไหมลูก กระดึงอยู่คอใบโบกกระพวนอยู่คอใบบัวนะคะ กระดึงดังโป๊กเป๊ก กระดึงดังโป๊กเป๊กกระพวนดังกรุงกริ๋ง กระพวนดังกรุงกริ๋งนะคะต่อไป เวลา เวลาอะไรคะ เวลาอะไรลูกเดี๋ยวนะคะคุณครูย่อให้นักเรียนก่อนเดี๋ยวนักเรียนจะมองไม่เห็นโอเค เวลาใบโบกและใบบัวอ่านอีกครั้งเวลาใบโบกและใบบัวหายไป ภูผาจะได้อะไรคะ ภูผาจะได้ตามหา นะคะจะได้ตามหา จะได้ตามหา โอเค จะและตามหาใบโบกและใบบัวได้ทันที ตามหาใบโบกและใบบัวได้ทันทีนั่นเอง อ่าทำไมภูผาได้เอากระดึงมาผูกที่คอใบโบก เอากระพวนมาผูกที่คอใบบัว เพราะสองตัวนี้ต้องหายบ่อยแน่เลยใช่ไหมคะ อ๋อ ใบโบกกับใบบัวนี่ชอบหายตัว นะคะลูก ชอบหายตัวนี่ภูผาก็ตามหายาก ภูผาก็เลยต้องไปเอากระพวนมาผูกที่คอไว้เลย เนี่ยจะได้ตามหาได้ แล้วเวลา เดินช้างสอง สองเชือกนี้เดินนะคะ ก็จะได้ยินเสียงกระพรวน กระดึงดังโป๊กเป๊กโป๊กเป๊กนะคะ กระพรวนก็จะดังกรุ้งกริ้งกรุ้งกริ้งนะคะ โอเค เปิดไปหน้าต่อไปนะคะ อ่าสำหรับชั่วโมงนี้นะคะ คุณครูจะให้นักเรียน อ่านแล้วก็ทำการบ้านทำคลิปมาส่งคุณครูนะคะ อัดคลิปมา แล้วเราจะอะไรคะ เราจะ อ่าเดี๋ยวนะคะ ให้นักเรียนนะคะ ไปทำคลิปมาอ่านนะคะ สำหรับวันนี้อ่าชั่วโมงต่อไปเราจะมาต่อนะคะ ต่อที่หน้านี้นะลูก อ่า ชั่วโมงต่อไปเราจะมาเจอกันในหน้า อธิบายเพิ่มเติมนะคะสำหรับวันนี้คุณครูก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ ให้นักเรียนไปทำการบ้านส่งคุณครูนั่นก็คือ ถ่ายคลิปอ่านนะคะ อ่านหนังสือเล่มนี้ส่งคุณครูนะคะ หน้าที่เท่าไหร่คะ หน้าที่สามสิบสี่ สามสิบห้า แล้วก็สามสิบหก สามหน้านะคะ แล้วเราก็จะมาต่อกันใน หน้าที่สามสิบเจ็ดในชั่วโมงหน้าสำหรับวันนี้คุณครูสุภาพักษ์ขอลาไปก่อนนะคะ เด็กๆ ไว้เจอกันชั่วโมงหน้านะคะ อะไรนะคะ ย้ำอีกรอบ ย้ำว่า ให้นักเรียนอ่าน แล้วอัดคลิปมาส่งคุณครูนะคะ เป็นการบ้าน คนไหนทำตาม คนไหนหัดอ่านบ่อยๆ ก็จะเก่ง นั่นก็จะเป็นทักษะในการอ่านที่เราจะเพิ่มขึ้นนะคะ อ่านเก่งขึ้น คล่องขึ้นนะคะ ไว้เจอกันชั่วโมงหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ